สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแขมี สมุนไพรนะคะ ตัวนี้คือใบหม่อน เอามาต้มดื่ม ป้องกันการตาแห้งนะคะ เวลาที่เรา ใช้สายตาเยอะๆ จ้องอยู่กับคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือทั้งวันนะคะ ใช้เพียงแค่ 4 ใบนะคะ หั่นแล้วก็ต้มกับน้ำ 1 ลิตรนะคะ ป้าแขต้มลงไปในกาต้มน้ำร้อนเลยนะ ใครชอบเข้ม ก็ต้ม 2 รอบได้นะคะ อันนี้ป้าแขต้มรอบเดียวนะคะ ได้ชามาแล้วนะคะ สีเขาจะไม่เข้มนะคะ ถ้าต้มนานกว่านี้สีจะเข้ม ใบหม่อนนะคะ แล้วก็ บีบมะนาวใส่ไปค่ะ 1 ซี่ ตัวนี้จะช่วยบำรุงสายตานะคะ สายตาที่ล้าจากการ ทำงานหน้าจอมือถือป้าแขกกินไป 2 วันนะคะ รู้สึกดีขึ้นจริงๆค่ะ กินแค่ 2 วันนะคะ 4 ใบ ล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้ง แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนๆ เอาไปต้มนะคะ เนี่ยกิน 2 วัน คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงสายตาที่เคยอ่อนล้า จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ ต้มกินได้ทั้งวันนะคะ ดื่มได้ทั้งวันเลย ลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงเอามาแบ่งปันด้วยนะ